สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินตำก๊งฉ่ายกุ้งสดนะคะนี่ตำก๊งฉ่ายกุ้งสด มาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆนำกันนะจ๊ะ วันนี้เราจะมีทั้งตำกุ้งตำก๊งฉ่าย กุ้งสดแล้วก็มีนี่ อันนี้ของแอมเรา หมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ แล้วก็ทีเด็ดอันนี้ส้มตีนวัวนะคะ มีผักแอมคือผักกระถินที่เราไปเก็บมาเมื่อเช้า มาจ้ะมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ โอ้ ปลาร้านัวมากนะคะ อือหือ กรอบมากนะคะ อืม ว้าว อร่อยมากจ้า อืม แอมกระถินจ้ะ อือหือ ยอดแบบงามๆเลยนะคะ เนาะ ผักก๊งฉ่ายจะกรอบมากนะคะ ไม่มีรสชาติอื่นเนาะ จืดๆ ไม่เหม็นเขียว อืม อืม โอ้ย ขออนุญาตใช้มือนะคะ มันมันไม่ มันไม่เป็นเราเท่าไหร่ อือหือ ส้มตีน อืมอือหือ ส้มตีนอร่อยมาก เปรี้ยวกำลังพอดี อืม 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 ส้มตีนนี่คิดถึงแบบ ตลาด ปลายพาสจังหวัดสกลนครนะคะ เวลากลับบ้านที่นครพนมก็จะแบบแวะซื้อตลอด อืมเอ็นกรุบๆเลยนะคะทุกคน สำคัญที่มาปลาก็อร่อย อืม มาจ้ามากินด้วยกันจ้า มาค่ะ กินคนเดียวเหงาๆแล้วเนี่ย อืม เสียงกรอบ มากินด้วยกันค่ะ มาเด้อ มาเด้อ อืม ส้มกะหล่ำ มันแก่แล้ว สวยมากเลย ยอดมันสวยมาก
ช่วงนี้มันโดนฝน
ฝนเยอะไง อืม ฝนมันเยอะ อืม ป๊าด ดูเอ็น ดูเอ็น ดูเอ็นทุกคน เปรี้ยวกำลังดี